สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาหมักเนื้อหมูนะครับ หมักเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะฮะ ไปผัดก็ได้กะเพราก็ได้ ผัดโหระพาก็ได้ ผัดราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดได้ทุกอย่างนะครับ คือหมักแล้วผัดได้อเนกประสงค์ครับ เดี๋ยวเรามาทำเลยนะครับ เนื้อหมูสองร้อยกรัม หั่นชิ้นแล้วนะครับ ตามด้วย ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา แป้งมันสำปะหลังครับ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็น้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือน้ำมันพืชก็ได้ครับ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมทำทานที่บ้านเป็นประจำนะฮะ คือทำกันเองสืบทอดมาจากคุณแม่ คุณแม่สอนมาเราก็จำครับผม ถ้าเพื่อนๆจะลองเอาไปหมักดูก็ดีนะครับ หมักข้ามคืนก็ได้ ทิ้งเอาไว้ใส่ใต้ช่องฟรีซ มันก็ใช้ มันก็อยู่ได้หลายวัน พอเราอยากจะทำอะไรเราก็ออกมาผัดฮะ เนื้อจะนุ่มมากและรสชาติก็จะหอม มีทั้งน้ำมันงาซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แป้ง น้ำตาลทรายครับ พริกไทย นะครับ ง่ายๆครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หาภาชนะมาใส่ เช่นกล่องก็ได้ฮะ เข้าตู้เย็นครับ เวลาเราอยากจะทำอะไรก็ได้ฮะ เราก็เอาออกมาผัด ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาราดหน้าผัดซีอิ๊วได้หมดครับผมหอมมากเลยครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรยากครับ เสร็จแล้วครับ เราก็หาภาชนะใส่นะครับ ผมใส่กล่อง เข้าตู้เย็นง่ายๆครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆ หมูหมักครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับครับ หลังจากที่เราทำหมูเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็มาทำเส้นบ้างนะครับ เส้นผมก็จะมีเส้นหมี่นะฮะ ทอดกรอบ แล้วก็บะหมี่กรอบฮะ เส้นหมี่ผัดใส่ซีอิ๊วแบบนิ่ม แล้วก็เส้นใหญ่ ผัดใส่ซีอิ๊วแบบนิ่มครับ มีเส้นทั้งหมดสี่แบบครับ มาชมกันครับ ทอดเส้นหมี่เอาไว้ ทำกินกับราดหน้าหรือใส่บนโจ๊กก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวนะครับ วันนั้นทำบะหมี่เกี๊ยวแล้วยังเหลืออยู่เดี๋ยวผมก็จะเอามาหั่น เป็นชิ้นเหมือนเส้นบะหมี่แล้วก็ทอด ให้เป็นเส้นบะหมี่กรอบ ครับ หั่นเสร็จแล้วครับผมใช้มีดธรรมดาหั่น ให้เป็นคล้ายๆเหมือนเส้นเลย เหมือนเส้นบะหมี่ที่มันใหญ่หน่อยฮะ เดี๋ยวเรามาทอดกัน วันนี้ผมจะทำตระกูลเส้นให้ดูฮะมีเส้นใหญ่ คลุกซีอิ๊วแล้วแล้วก็ เส้นหมี่ฮะ อันนี้เป็นเส้นหมี่กรอบ และอันนี้ก็คือเกี๊ยว ที่มาหั่นเป็นบะหมี่กรอบ จะทำเป็นบะหมี่กรอบนะฮะ แล้วก็จะมีเส้นหมี่ อันนี้คือเส้นหมี่แช่น้ำเดี๋ยวเราจะทำมาเป็น เส้นหมี่เปียก คือทั้งหมดเนี่ยใช้ทานกับราดหน้า คือแล้วแต่แล้วแต่ชอบนี้ บอกเป็นแนวทางให้เพื่อน เพื่อนเพื่อนครับ คือถ้าเกิดเรามีของอยู่ในบ้านเราก็สามารถ เอา ของพวกเนี้ยมาทำได้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาทอดบะหมี่กันทอดเกี๊ยวฮะเกี๊ยวที่หั่นเป็นเส้นบะหมี่ ทอดพอเหลืองพอครับ เพราะว่าเกี๊ยวเขากรอบอยู่แล้วในตัวเขา คือถ้าเขาโดนไฟเขาก็จะกรอบ อันนี้เป็นเส้นเกี๊ยวนะครับผมหั่นมาจากเกี๊ยว หั่นมาจากแผ่นเกี๊ยวอีกทีหนึ่ง ทอดให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่าง เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นเส้นอีกแบบหนึ่งครับ ที่เป็นเส้นหมี่ใช้กินกับราดหน้านะฮะ ผมก็จะคลุกซีอิ๊วก่อน ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง ที่เดี๋ยวเราค่อยผัด คลุกซีอิ๊วดำก่อนครับ เราก็เติมน้ำไปหน่อยนึงครับ กระทะใส่น้ำมันรอ อันนี้คือเส้นหมี่แบบเปียกนะฮะ อันนี้เป็นบะหมี่กรอบ เอออันนี้เป็นเส้นหมี่กรอบ เส้นหมี่เปียกแล้วอันนี้เป็นบะหมี่กรอบ เส้นสามแบบสามสไตล์ที่ใช้ทานกับราดหน้าได้ เสร็จแล้วครับเพื่อน เส้นสามแบบสามสไตล์ที่ใช้ทานกับราดหน้านะครับ ยังเหลือ ลวกผักครับ ผักผมมีสามอย่างครับ มีคะน้า ดอกกระหล่ำแล้วก็บรอกโคลี่ฮะ พอลวกผักเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมาทำน้ำราดหน้าต่อนะฮะ อันนี้ยังเป็นเส้นใหญ่อยู่นะครับ
เส้นใหญ่ราดหน้าที่จริงแล้วเส้นไม่ต้องผัดก็ได้
ยังไม่จบครับ ดูต่อนะครับเพื่อนๆครับ
ผมใช้ทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมใส่ซีอิ๊วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเคล้าไปเรื่อยๆครับ ให้ ซีอิ๊วกับเส้นเข้ากันครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันครับ เราก็เติมน้ำซุปลงไปนิดนึง แล้วก็เคล้าต่อ หลังจากนั้นเราก็เตรียมภาชนะ ที่เป็นแก้วทนความร้อนนะครับ เอาเส้นที่เราเคล้าเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยครับผม เพราะว่า ผมจะเอาไปเวฟครับ ไปใส่ไมโครเวฟ เส้นเขาจะนุ่มมาก ไม่เหนียวแข็งติดกันเป็นก้อนครับ เดี๋ยวเราไปเวฟเลยครับ อันนี้ผมเวฟไปสองนาทีแล้วนะครับ มันก็เริ่มนุ่มนะ แต่ยังนุ่มไม่มาก เดี๋ยวเราเอาน้ำพรมอีกนิดนึงครับผม ผมเสร็จแล้วเราจะเกลี่ยให้ทั่วอีกทีแล้วเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งครับ อีกสองนาที ครับ หลังจากที่เราเวฟไปแล้วนะฮะ รวมทั้งหมดห้านาทีมาเปิดดูครับเพื่อน ตอนนี้เส้นเขานุ่มเลยครับ นุ่มมากเลยครับ จะเอาไปทำราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วก็ได้นะฮะ อันนี้เป็น เทคนิคง่ายๆ ที่เราไม่ต้องผัด บนกระทะ ถ้ามีไมโครเวฟทำตามแบบผมเลย นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เส้นใหญ่ เราจะไปทำเป็นราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วก็แล้วแต่นะครับ ครับเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ตอนนี้เรามาลวกผักกันครับ ผักที่ใช้กินกับราดหน้าก็จะมีสามอย่างฮะ มีบรอกโคลีครับ ดอกกระหล่ำครับ แล้วก็คะน้าครับ เรามาลวกกันเลยนะครับ ครับ ผมก็ลวกผักหลายๆอย่างนะครับ เอาไว้ทานกับราดหน้าครับ ราดหน้าผมก็มีเส้นสี่แบบนะฮะ เส้นหมี่ผัด เส้นหมี่กรอบนะฮะ แล้วก็ บะหมี่กรอบ เส้นใหญ่ครับ
กะหล่ำปีต้มเพื่อสุขภาพ
เอาไปใส่ราดหน้า
วันนี้ก็เป็น ส่วนของน้ำราดหน้านะครับ ก็มีกระเทียม สับนะฮะ เจียวไฟอ่อนให้เหลือง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวอะไรก็ได้ครับ เราเริ่มจากเราใส่เต้าเจี้ยวเลยครับ ก็จะมีอันนี้ <coughs> มีอันนี้เป็นน้ำซุป หมูหมักครับ แป้ง มัน นะฮะ น้ำตาลทราย เต้าเจี้ยวเริ่มหอมแล้วก็ใส่หมูหมักลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำซุปลงไป ทีนี้ก็รอให้สุกก่อนครับ น้ำซุปที่ผมเติมเมื่อกี้เป็นน้ำซุปกระดูกหมูต้มนะครับ รอให้หมูสุกฮะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปครับ ครับ ตอนนี้น้ำราดหน้าเริ่มเดือดแล้วครับ หลังจากที่เรา ผัดเครื่องทุกอย่างลงไปหมดแล้ว ผมเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้ว เอาให้ออกรสเค็มนิดๆ หวานนิดๆ พอประมาณฮะ เดี๋ยวผมจะมาใส่แป้งครับ เรามาใส่แป้งกันครับ ค่อยๆใส่ฮะ ใส่แป้งแล้วก็คนครับ คน คนให้เข้ากันพอเหนียว ยังไม่เหนียวเราเติมแป้งอีกนิดนึงครับผม ครับ ตอนนี้น้ำราดหน้าเหนียวแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับเพื่อน
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ <coughs> มาทานราดหน้ากันครับ มีเส้นสี่แบบครับ น่าอร่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ